ริยะออุดรครับน้ำเงินเด่นณัฐพงษ์ทรายมูลสนุกเกอร์คลับครับ
โอ้โห ไม่รอคุณเอก แนะนำตัวเลยครับทางด้านของเด่นณัฐพงษ์ครับลุยแหลก ยัดอย่างเดียวครับชั่วโมงนี้แต่ว่าดูยกนี้อัจฉริยะดูเหมือนว่าจะแก้มาได้ดีกว่ายกก่อนครับจังหวะไล่จังหวะตั้งดูดีขึ้นมาครับยกนี้
โอ้เนี่ยหมัดซ้ายเสียบก่อนเลยครับอัจฉริยะครับแต่หลังจากนั้นเด่นณัฐพงษ์ถึงตัวครับ ถึงตัวพยายามบิดพยายามแทงนะครับ
ดูมุด ไอ้
แต่อัจฉริยะแกก็แทงโต้ตลอดนะ
เด่นณัฐพงษ์นี่มาเหมือนกับทรงแซมสันอีสานครับใหม่ๆเลยนะครับล็อกอย่างเดียวตีอย่างเดียว
แข็งแรงมากไอ้
เบียดเข้าไปนี่นะครับทรงเดียวกันเลยนะครับสมัยแซมสันเด็กๆก็ชกแบบนี้นะครับทรงนี้เลย
โอ้โห ไอ้
เบียดไปเรื่อยตีไปเรื่อยผู้ชกยุบย่นนิดเดียวนี่เรียบร้อยครับ
อยู่ที่ว่าอัจฉริยะจะต้านอยู่ไม่อยู่ครับเอาถีบไว้ก่อนครับแม่ เตะขวาสกัด
โอ้โหดูครับแม่อาวุธนี่ใกล้เคียงกันทุกอย่างทีต่อทีดอกต่อดอกนี่ไม่ยอมกันครับแต่ว่าความแตกต่างคือคนหนึ่งเปิดเกมเดินครับฝ่ายน้ำเงินครับเด่นณัฐพงษ์อีกคนหนึ่งตั้งเกมรับครับอัจฉริยะ
โอ้โหและดูจังหวะการตีนะครับตอนนี้เริ่มจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้ได้ เหมือนกันแล้วนะครับอัจฉริยะไม่ยอมเด่นณพงศ์ก็ไม่สนนี่นะครับ
โอ
อาชีพ้ในล้วนๆในอย่างเดียวเลยนะครับเด่นณพงศ์
ตีกันแหลมๆ โอ้ย ดูดิเสียบ
ล็อกเข้าไปตีเข้าไป
ยัดไปดิเอา
เสียงเชียร์นี่ก็รออยู่ก็ฮึบหมดแล้วนะครับในเวทีตอนนี้
โอ้โห
เพื่อนชวนตีเข่าก็ต้องสู้เข่าเลยแล้วครับเอาถีบไว้ก่อนครับจังหวะนี้ครับ เตะซ้าย
สายดิ
ถึงตัวแล้วเด่นณัฐพงศ์ถึงตัวแล้วแทงซ้ายครับอัจฉริยะก็แทงโต้สวนคืนเหมือนกันครับ
อึ๊บ เข้าไป ไอ้ เสียบโอ้ยต่างคนต่างเสียบโอ้โหตู้แทงแต่ละเม็ดครับ แหลมแหลมแรงแรงแต่ว่ายังไม่มีใครออกอาการให้เห็นครับโอ้โห ร่างกายโคตรดีหัวใจโคตรแกร่งครับสองคนนี้
มีอนาคตทั้งคู่แหละครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ เพราะว่าในช่วงพักยกทีมงานของเด่นณัฐพงษ์นี่บอกให้ชนอย่างเดียวเบียดเข้าไป แล้วเวลาปล้ำในให้ขึ้นบนนะครับจับบนดูว่าจะทำได้หรือเปล่าอ้าวเริ่มจะล็อกได้ตีได้นี่นะครับเสียงเชียร์นี่ก็หึ่มเลยครับ
พยายามตีแล้วครับวงในครับแต่ว่าอัจฉริยะเองก็มีกำแพงครับยกขึ้นมาขวางเอาไว้ครับ หมัดซ้ายต่อยนำเข้าไปก่อน อัจฉริยะชิงเสียบก่อนครับเขย่าเขย่าเขย่าแต่เสียบคืนไม่ได้ครับเด่นณัฐพงศ์
เสียบแล้วคามุมกล้องมันเห็นชัดกว่าครับทางด้านของอัจฉริยะครับเพราะว่าเหลี่ยมนอกดูครับยัดแล้วคาแต่ว่าเด่นณัฐพงษ์ดูครับไม่ยอม กรรมการต้องแยกนะครับพอไม่มีใครยอมใครครับต้องเริ่มใหม่เพราะมันตีกันไม่ได้ครับขวางกันไว้
อ้าวลุยกันต่อครับวงในครับวงในอย่างเดียวเสียบไปเสียบคืนครับ เนี่ยครับ เด่นฝีมือครับแต่ว่าคู่ต่อสู้มาในก็ต้องเสียบสู้ตีสู้เลยครับหมัดเนี่ยเตะซ้ายเตะขวาครับดักเอาไว้ครับอัจฉริยะ
โอ้โหดูจังหวะการล็อกนี่ล็อกดีเลยนะครับโอ้เด่นณัฐพงษ์อัจฉริยะก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้ไม่ยอมเสียเปรียบเกมการชกก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสีเร้าใจกันมากเลยครับคู่นี้
เนี่ยชิงขึ้นคอก่อนครับชิงเสียบเสียบก่อนครับอัจฉริยะ เด่นณัฐพงศ์ก็ดื้อครับเสียบคืนไปครับตั้งกำแพงขึ้นมาไว้ก่อนครับอัจฉริยะเด่นณัฐพงศ์เดินเข้าหาต่อครับเจอแข้งซ้ายเสียบคืน ตื้ออย่างเดียวครับตื้ออย่างเดียวครับเขย่าเขย่านี่ครับมีขยมขยมแล้วเสียบครับ เด่นณัฐพงศ์ลุยอย่างเดียวครับลุยเข้าไปโดนถีบไว้ก่อน เจอแข้งดักไว้แทงเข่าซ้ายคือ ตีเข่าขวาครับอัจฉริยะก็พยายามตีคืนเลยครับ แล้วพยายามเกี่ยวไว้ด้วยครับ
โอ้
อะไรหลุดอะไรหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรหลุดจะไปเตะสิน้อง <laughs> เดี๋ยว แหม เอา ยางกันฟันหลุดนิดหน่อยครับลุยต่อครับ แม่แกจะไปเขี่ยเตะทิ้งแล้วก็จะชกต่อหรือเปล่า หวังดีเหรอ อ่ะ ขยับเข้าไปครับ อัจฉริยะเตะเด่นณัฐพงศ์ถีบไว้ก่อนครับบทยกที่4โอ้ย แม่มวยเด็กชกกันแบบนี้ครับสุดยอดเลยครับ
ขยับเข้าหานะครับต้องเดินบ้างแล้วนะครับอัจฉริยะ เด่นณัฐพงษ์เดินมานะครับแต่ว่า ยกสุดท้ายก็ยังเบียดนะครับดูวงในจับได้มีขย่มแล้วก็แทงโอ้โหเกมนี้สู้กันสมศักดิ์ศรีครับ
อ่ะลุยต่อครับ เดินเข้าไปแล้วครับเป็นฝ่ายมาเดินเดินเปิดเกมบ้างนะครับ ทางด้านของอัจฉริยะครับ เตะซ้ายเข้าไปครับ
โอ้โหเด่นณัฐพงษ์ดูชกละเอียดนะพอเข้าในนี่ล็อกเอาไว้เลยนะครับขย่มไปเรื่อยนะครับกดไปเรื่อยเป็นงานหนักของอัจฉริยะแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ต้องเร่งเกมนะครับมีอะไรนี่ต้องงัดออกมาให้หมดนะครับเด่นณัฐพงษ์นี่ชกได้ทั้งบูทั้งบุญนะครับ4ยกที่ผ่านมานั้นเดินเบียดอย่างเดียวยกสุดท้ายนี่อาศัยจังหวะนะครับคุมเกมออกซ้ายออกขวาเข้าในก็ล็อกเอาไว้
อ่ะลุยต่อครับอัจฉริยะครับ ไล่ไปลุยไปครับ หมัดขวาพยายามเนี่ยครับพยายามต่อยครับ
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับยกสุดท้ายขยับเข้าไปเริ่มจะไล่ต่อยหมัดแล้วนะครับอัจฉริยะ ดูนะครับ เด่นณัฐพงษ์ล็อกเอาไว้ก่อนโอ้โหนี่แหละครับเป็นการ safety ดีที่สุดแล้วครับเพราะว่าดูว่าจะนำไปพอสมควรแล้วด้วยเก๋าด้วยนะครับวนออกซ้ายออกขวา เหยียบเบียดเบียดเอาครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการเปเรสนะครับเดินเก็บใบคะแนนแรกนะครับ ใบคะแนนที่2ใบคะแนนสุดท้าย แล้วก็หันมาที่ เด่นณัฐพงษ์ทรายมูลสนุกเกอร์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเลยครับคู่นี้